สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ FTL Channel นั่นเองครับ วันนี้แม็กจะมาสอนเรื่องสระผสมในภาษาฟินแลนด์กันนะครับ สระผสมใช้หลักการสร้างคล้ายๆกันกับสระเสียงยาว นั่นก็คือนำพยัญชนะและสระมาประกอบกันนะครับ 2 ตัว ก็จะได้เป็นสระผสม ซึ่งวันนี้แม็กเอามาสอน 8 ตัว ส่วนที่เหลือ แม็กจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ I I A A Oi Oi Ui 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 A A I I Ow Ow สำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าแค่ทุกท่านเปิดใจและตั้งใจ ก็ไม่มีอะไรยากเกินเอื้อมแล้วล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ